สนับสนุนโดย เก้าสิบแปด อีสาน เอฟ เอ็ม คลื่นอีสานอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพมหานคร
ผลงานเพลงเพิ่งคลอดมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชื่อผลงานเพลงว่าคำฮักลบบ่ได้จ้า
เพลงนี้แต่งเองได้ค่ะ
เพลงนี้แต่งเองค่ะ แล้วก็ได้ที่ปรึกษาเป็นพี่อิทสุปกรณ์อยู่เบื้องหลัง มีคนถามว่าน้องหนิงทุบกระปุกเพลงนี้เองหรือเปล่าเนี่ย จริงๆไม่ถึงกับทุบกระปุกนะ คือแบบไปยืมเป็นหนี้เป็นสินเขาเลยล่ะค่ะ
อันนี้คือมาควักกระเป๋าทำเองแล้วทางต้นสังกัดเรายังไง
อืม ก็จริงๆเขาก็อนุญาตให้เราทำเพลงเองนั่นแหละค่ะ ก็เพียงแค่ว่าเราก็ต้องแจ้งเขานิดนึงว่าเราจะทำเพลงอะไรประมาณไหนอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เนื้อหาเพลงนี้ได้มาจากส่วนหนึ่งก็เป็นของชีวิตจริงด้วย แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นของปัจจุบันนะ ก็คือแบบในอดีตที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะมีความรักแบบ poppy poppy แบบคือแบบประมาณแบบถ้าเกิดใครเคยมีความรักเฮ้ยฉันจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากเธออะไรประมาณนี้
ยากไหมการแต่งเพลงครั้งแรกของเรา
โคตรเลยค่ะ ยากมากๆจริงๆต้องต้องแบบเขาเขาเรียกว่าอะไรต้องมีแบบอารมณ์ศิลปินจริงๆเลยแต่คือพี่ๆก็ต้องก็เห็นว่าคือน้องหนิงก็แบบเป็นคนแบบอยู่สุขสุขไม่ได้อะอยู่นิ่งไม่ได้
อ่า
อยากรู้ว่าเออเราเป็นผีบ้าแบบนี้เราจะถ่ายทอดแบบเพลงแนวอารมณ์แบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คือปกติเวลาหนิงทำเพลงออกมาอะไรเงี้ยค่ะหนิงก็จะไม่ค่อยคาดหวังก็จะแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ ตั้งใจทำคือทุกอย่างเราลงลงลงทุนลงอะไรเองหมดเลย เราได้รู้ถึงแบบผู้อยู่เบื้องหลังว่าแบบมันยากขนาดไหนก็แบบคือบอกปกติเราไปก็จะแบบมีหน้าที่แค่ไปร้องไปเต้นไปนั่นไปนี่แต่เนี้ยเราต้องติดต่อนู่นนี่นั่นเองหมดเลยแล้วมันก็จะแบบโหปวดหัวมากอะไรเงี้ยก็เลยคาดหวังนิดนึงนิดเดียวจริงๆว่าแบบขอให้เพลงนี้แบบติดหูแบบ ผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงน้องหนิงขอฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะคะเพลงคำฮักลบบ่ได้เนาะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถ เข้า Facebook น้องหนิงได้เลยนะคะลิงก์การติดต่อหรือว่าเรื่องเพลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะทิ้งอยู่ใน Facebook น้องหนิงทุกอย่างเลยฝากด้วย YouTube Facebook นะคะ Instagram ชื่อหนิง ปัทมาทุกอันเลยครับผมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ